สวัสดีค่ะพี่น้อง อันรถตู้หัวหน้าติดลมค่ะตอนนี้ ติดลมแล้วมันเป็นตมมาหอดงานแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย บวกน้ำ ขี้ตม ซอยกันอยู่แล้วบัดนี้ เฮ็ดจังใดล่ะพ่อ หาแนวห้องติ เปลี่ยนเริ่มครับบัดนี้ มาอยู่ซอยกันไหน ได้บ่นี่มื้อนี้เริ่มทำการแสดงบ่าย 2ค่ะ เริ่มทำการแสดงบ่าย 2นะคะ มาหอดงานแล้วพี่น้อง สถานที่ด้านหน้าบ่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าเป็นพื้นปูน แต่ว่าข้างหลังเขาก็มีวิธีจัดการอยู่บ่ยากค่ะบ่เป็นอุปสรรคแล้วก็บ่เป็นปัญหาในการทำการแสดง ท้องฟ้าก็แจ่มใสนะคะเฮิบ เฮิบ ไปขึ้น ขึ้น ฮึบ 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 เอาตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่ ซอยกันซอยกัน รถ ตู้ใหญ่เขามาจอดหมองนี้ตั้งแต่มื้อคืนค่ะบัดนี้ดินมันอ่อนลงเพราะว่าถูกฝนค่ะ เออล้อนี่มันจมแล้ว อ้าวช่วยกันฮึบ ฮึบ ฮึบขึ้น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  เอิดเฮิด เออ เดินหน้าก่อนมาสั่น นะ ได้บ่ เออ เอาใส่นาย ซอยกันซอยกัน โอ้ยเป็นทุกแผนกอีหลีไอ้นายนี่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อไอ้นายห้องอยู่ หนึ่งสอง ฮึบ เออ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปไป โอ้เก่งเก่งเก่ง เออ ขึ้นแล้ว แต่เลี้ยวได้ปะล่ะ มาเล่นหมื่น นั่งตรงนี้ก็ได้ นี่ ข้างรถแม่รัด ยังบ่แล้วยังบ่แล้วค่ะ
ฮักแพงกันคือเรา
ฮ้อนแดดอยู่
อย่าง
เฮิบ เออ ขึ้นล้อขึ้นล้อ
เขามาอยู่ในวงใจเกินร้อยถือว่ามามีบทบาทมามีส่วนร่วมใน
เฮิบ เฮิบ เออ
มือหนึ่งผมยังโพสต์อยู่เดี๋ยว
โอ้จังแม่นเพิ่นดีซอยกัน
ที่มันเคยอยู่ แต่ย้ายไป เขามีอาชีพที่ดีกว่ามันก็ธรรมดา
เบิ่งพี่น้อง ฮึบ
ต้องเข้าใจตรงนี้
อ้าว
เพราะว่าเขา
ช่วยกัน ฮึบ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  เออ
มันเป็นดินเหนียวปนไส้เนาะ
อ่ะ ถอยไปใส่ยู่เอา ฮึบยู่ซอยกันยู่ซอยกัน ไปเลยไอ้ไปเลย
กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ
เออ คอยโยกเอาพี่น้องว่าสั่นมันนั่น มื่นตะลุยตะลุยอยู่แล้ว ว้าว
อย่าไม่แน่กินเขาจะกันปั้นบ่
ไปไป
กินขนมจีนกัน
ไป ฮึบ
ภาพเมื่อกี้นี้ตกใจมากบอสบอยโชคดีให้มีลูกน้อง
ขี้ตมเต็มล้อหนึ่ง ขี้ตม ได้บ่
ใช่
เนี่ยพี่น้องสภาพหลังหันมันถือฝนนอมันก็เลย ดินเหนียวเป็นตมเป็นนั่น ฮึบฮึบฮึบ เออ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ทาง เพราะเป็นเรื่อง แฟนครับสนับสนุนกับ เพราะว่าหักในความ ออกไปแล้ว ไปแล้วเนาะ
อ่ะ เอาอยู่
แลนเลยแมนบอลแบบถอยจากเลยเกีย
ถอยอยู่บ่
เอา เอาถอยจาก
มองนี่แก้นสุดแล้ว
หาลมมากดิ
<laughs>
ลมมากอะ
คักคักขนาด <laughs> ไอ้นายผู้เป็นผู้ทุกแผนกโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณทีมงานทุกคน นี่ พี่น้องเอ้ยแต่ว่าประเด็นก็คือ อัน <laughs> เฮ็ดจังใดบัดเนี่ย อันนั้นศาสตร์ไอวี่ค่ะ อันนี้ศาสตร์แน่น นี่บัดนี้ นั่งหยังน้อบัดนี้น้อ โอ้ เฮ้ยนั่งหยัง พี่น้องสาดแม่ แดดเด้อแดดแดดบักคักอย่าว่าบ่แดดนี่เห็นบ่อันนี้เงาอันนั้นแดด แดดแล้วแดดแล้ว แดดแล้วเคยออกแจ้งออกแล้ว มาฟังลำเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้ โอ้ย แต่ว่าไปหายืมสาดวัดก่อนเด้อค่ะ บ่มีสาดนั่งแล้ว เจอกันนะคะ